จังหวัดศรีสะเกษ ท่านอำนาจ เส้นครามนะครับ บิ๊กซีอย่างนี้นะครับผมนั่งอยู่ข้างล่างนี่ตาลายหมดนะครับ
15 นี้อย่างแน่นอนนะคะและในโอกาสนี้นะคะ
ครับ ผมเชื่อว่าชาวศรีสะเกษทุกคนตั้งตารอว่าศรีสะเกษในมิติใดบ้างเพื่อไปเผยแพร่สู่สายตาชาวไทยทั้งประเทศและก็ชาวโลก
ค่ะ
ท่าน สิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับอดีต สมาชิกครับท่านมาลดี อินฉัตรนะครับ พี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษสายตาของทุกท่านอยู่แล้ว ผมอยากที่จะนำเรียนว่า นะครับ นึกถึงปราสาทนะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาท เราก็จะมี ลูกผสมไม่ว่าจะเป็นเชื้อจีนเชิดหน้าชูตาชาวจังหวัดศรีสะเกษที่เราพร้อมที่จะผลักดัน นะครับทุเรียนศรีสะเกษนี่เขาบอกว่าเป็นทุเรียนที่ กรอบนอกน่ารัก เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเช่นเดียวกับทุเรียนศรีสะเกษเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างไรนี่ เราก็ต้องมาดูกันในวันประกาศความมั่นใจในตัวเอง นะครับตลอดจนถึงการให้ ก็จะเป็นตัวตัดสิน ผมเชื่อมั่นว่า มี ภูมิปัญญา มีความคิดมีปัญญานะครับซึ่งผมไม่ทราบว่ากี่ท่านนี่นะครับเพราะผมตาลายนับไม่ถูกนะครับ ขึ้นสู่เวทีแล้วว่าเราก็เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นี่จะทำให้
ค่ะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะยังมีอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณโบปุญญณีสังพิรมนะคะ Miss Intercontinental Thailand 2015 ค่ะ มิสอินเตอร์คอนติเนนตัลไทยแลนด์ 2015 คุณโบปุญญาณีสังพิรมค่ะ และ
ประเทศนะครับ และก็เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าประกวด Miss Tourism International ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนำของดีของประเทศไทยนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วตอนนี้ก็ การท่องเที่ยวของประเทศไทยก็จะรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยด้วย
สะพายมิสแกรนด์ศรีสะเกษมาอวดโฉมให้เราได้เห็นกันด้วยนะครับ คุณปอไหมรัติกรขุนโสมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2015 ครับ
และนี่แหละค่ะคือไฮไลท์ของเรานะคะใครที่จะเป็นผู้สวมสายสะพายมิสแกรนด์ศรีสะเกษปีนี้ และนี่ก็เป็นนางงามรุ่นพี่นะคะเป็นสาวงามรุ่นพี่ที่น้องๆจะได้ก้าวตามในปีนี้ปี 2016 นะคะ
ต้องถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของคนศรีสะเกษและพื้นที่ใกล้เคียงหลาย ๆ คนเลยนะครับที่ทำให้ตัดสินใจก้าวมาสู่เวทีการประกวดมิสแกรนด์ศรีสะเกษเพราะว่ามีคุณปอไหมเป็นไอดอลนั่นเองรวมถึงสาวงามสองคนบนเวทีด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เราต้องทำอย่างไรบ้างต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างสำหรับการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนางงามระดับประเทศและเข้าสู่ระดับนานาชาตินะคะเพื่อเฟ้นหาจากที่สุดของจังหวัด
คือจุดที่พิชิตใจกรรมการที่สุดค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับถามทั้งสามท่านนิดนึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลังจากได้ขึ้นเวทีระดับประเทศแล้วก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยก้าวขึ้นสู่เวทีระดับสากล
แน่นอนนะคะ อย่างมีมงกุฎแล้ว อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นนะคะ ได้เข้าไปอยู่ในวงการบันเทิงด้วย ได้โหแบบหลาย ๆ อย่างได้เรียนการแสดง
นางงามที่เข้าประกวดในเวทีระดับประเทศมายนต์โฉมให้เราได้เห็นใกล้ๆแบบนี้นะคะ